ผู้คิดค้นปานนมสดเลย <laughs> เอาแปลว่าไอ้นะปานนี้แปลว่ามันก็ใช้ง่ายแปลว่าคนอื่นต้องใช้ได้บ้างสิใช่ไหม ไอ้อะขยันขยันหน้าจอขยำขยำหน้าจอแล้วครับผมเนี่ยทำไมขยำหน้าจอทำไม ผู้ชายก็มี ไอ้รับไม่ได้เมื่อมาไปดู <laughs> อ้าว อืม โอเค
What the hell?
ฮะ เฮ้ยโอ้โอ้โอ้ใครนินทาวะเนี่ย แป๊บนึงนะขอทายาไปแก้ลงหน่อยก่อนมันพ่นลำบากจริงๆ ขอทายาแป๊บนึงนะ เดี๋ยวไม่มีเสียงเอ้ยไม่ใช่มีเสียงเดี๋ยวปากขยับมันจะแสบ โอ๊ยเจ็บอ่ะโอเค เจ็บมาก อ่ะเขาไม่จะอวดทุกคนด้วยนะเอ้ยแต่เขาถ่ายไม่ได้เอ๊ะ แป๊บนึง เดี๋ยวหยิบ iPad แป๊บนึงนะ iPad ก่อน iPad อยู่ไหน เฮ้ย กลับมาละ อะไร อะไรเสียงอะไรหรออะไรอะไรเสียงอะไร เสียงอะไรเข้าหรออะไร อืม อะไรเสียงอะไร อืม